มาถึงช่วงรู้เพื่อรวยกันแล้วนะครับจากช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยที่ผ่านมาเราก็ได้รู้จักกับผลอะโวกาโดกันไปแล้วท่านผู้ชมหลายคนก็สนอกสนใจเรื่องของการแปรรูปเจ้าผลไม้ที่อุดมด้วยโปรตีนและวิตามินชนิดนี้กัน ก็ขยับกันเข้ามาใกล้ๆนะครับเพราะวันนี้เรามีการทำแชมพูอะโวกาโดเจ้าของสูตรก็คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านแม่คณินเหนืออำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ เอ้ามาดูกรรมวิธีการทำกันเลยนะครับเริ่มจากผลอะโวกาโดกันก่อนที่ทางกลุ่มได้นำมาปั่นแล้วแช่เย็นไว้รอการใช้งานก็จะเป็นก้อนแบบนี้แหละครับแต่พอจะใช้ก็นำมาต้มกับน้ำคนไปคนมาสักพักก็จะได้เป็นน้ำอะโวกาโดร้อนๆจ้าเราไม่เอาเนื้อไปใช้กันก็เลยต้องคั้นเอาแต่น้ำมองดีๆจะเห็นเป็นไขมันอันเป็นประโยชน์ของอะโวกาโดลอยฟูฟ่องเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่วิธีการทำแชมพูกันอ้าวพี่เทอะไรครับนี่อ๋อเป็นหัวแชมพูนั่นเองครับก็พอต้มน้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้แหละครับคนจนได้ที่ก็เบาไฟลงจนมาเป็นไฟอ่อนคนไปสักพักแบบใจเย็นๆแล้วเราก็ใส่ฟองครับเป็นฟองผงขั้นตอนนี้สำคัญมากเพราะต้องค่อยๆคนเบาๆมือ หลังจากเข้ากันดีแล้วก็มาที่ส่วนผสมตัวสุดท้ายคือผงมุกครับคนต่อไปสักพักก็ใส่น้ำอะโวกาโดลงไปแบบนี้ครับ คนให้เข้ากันดีเราก็จะได้แชมพูอะโวกาโดที่มีกลิ่นหอมบำรุงเส้นผมให้เป็นเงางามนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูอะโวกาโดนี้ก็สามารถซื้อหากันได้ที่ศาลาโครงการหลวงทั่วประเทศครับหรือจะติดต่อกับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านแม่คณินเหนือก็ได้นะครับที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ 053-248-410 ครับ ก่อนจากกันวันนี้ทางกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านแม่คณินเหนือก็มีผลิตภัณฑ์ตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้ทดลองใช้กันนะครับ เพียงตอบคำถามง่ายๆว่าผลไม้อะไรที่นำมาใช้ทำแชมพูกันในวันนี้ครับ ส่งคำตอบมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยตู้ปน1077ปทฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ10903ผู้โชคดีจำนวน5ท่านจะได้รับผลิตภัณฑ์ตัวอย่างของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านแม่คณินเหนือไปทดลองใช้กันครับ
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากได้ของที่ระลึกจากทางรายการแบบนี้ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตร เสนอหัวข้อที่ท่านต้องการทราบ ก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลแบบนี้ สัปดาห์ละ 5 ท่านค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับสาระหลากหลายที่เสนอไปในรายการวันนี้ผมเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข้อแนะนำอยากให้ทางรายการนำเสนอในเรื่องใดมีข้อติชมต้องการเอกสารหรือว่าต้องการขอสำเนาเทปรายการที่เคยออกอากาศไปแล้วนะครับเขียนจดหมายเข้ามาได้ครับที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยตู้ไปรษณีย์1077ปทฟเกษตรศาสตร์กรุงเทพ10903หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับทางรายการก็จะรีบค้นหาข้อมูลและจัดส่งไปให้ท่านผู้ชมถึงบ้านทันทีครับ น่าเสียดายนะครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้ก็หมดลงแล้วครับแต่ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่พร้อมกับสาระดีๆที่น่าสนใจแบบนี้ทุกเช้าวันเสาร์ครับ 6:30 นถึง 7:00 นทางททบ 5 สำหรับวันนี้ผมและทีมงานเกษตรศาสตร์นําไทยลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ